ครับผมสวัสดีครับผม ออกกับบ่าวยุทธคนหัวล้านอีสานสดชื่นครับ กะวนเวียนอยู่คือเก่าครับอยู่กับไฮ่กับนานี่แหละครับพี่น้องเอ้ย กะมันเฮ็ดจังใดได้ครับมันความสุขของ คนเฮามันเป็นแบบนี้นะครับ ความสุขในการเฮ็ดงานความสุขในการ อยู่นำไฮ่นำนาพี่น้องเห็นต้นข้าวเฮา สวยงาม ชีวิตจิตใจก็ได้เบิกบานครับผมเชื่อครับพี่น้องหลายคนก็ คือสิได้สดชื่นในการเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเฮ็ดนานี่บ่แม่นธรรมดาครับการเฮ็ดนานี่คือ เป็นอาชีพที่ภาคภูมิใจของคนอีสานเฮาเด้อครับเด้อ ผมว่า หลายคนก็คือสิคือผมหลายคนก็คือสิ มีชีวิตในการดำรงการ เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ผมว่า คนอีสานเฮานี่อยู่เกือบ ว่าเกือบ 100% ละพี่น้องเอ้ย ฮอดยามเฮ็ดนานี่ไผบ่สดชื่นไผบ่คักไผบ่ม่วน ก็ มันบ่แม่นครับ ผมว่ามันม่วน ม่วนหลายอยู่ครับ สำหรับผมเด้อครับเด้อ อยู่ในเมืองกรุงเมืองเกิงกับอยู่มากก็เกือบ30 ปี ก็ เขามาอยู่บ้านเฮาก็ได้เลาะ นะครับเลาะตามภาษาชีวิตของคนอีสานคนลูกชาวนาลูกชาว ก็เฮ็ดงานหลายอย่างอยู่ก็ ปนเปื้อกันไปครับพี่น้องก็ มาหาความสุขกะนำนี่แหละนำไฮ่นำนาน้ำทง บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย กับผมกะ ฝากไว้หลายๆครับขอให้มีความสุขในชีวิตการดำเนินงานการดำเนินชีวิตการดำรงชีวิตก็ขอให้มีความสุขความ เจริญทุกสิ่งทุกอย่างครับผมกะ ฝากไว้ด้วยครับเด้อคลิปนี้ก็โชคดีครับผมสวัสดีครับ